รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Dusit Thani Manila ค่ะ เป็น property ที่แบรนด์ไทยๆ feel ไทยๆ เปิดเข้ามาเราก็จะสัมผัสได้ทันทีว่า elegance อะไรอย่างนี้เนาะ luxury หน่อย มามะนิลาทั้งทีเนอะจะอยู่แต่ในโรงแรมก็ใช่ที่ค่ะ ถือว่าเป็น hot spot เลยค่ะ ก็คือโบสถ์ซานออกุสตินเนาะ ก็เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่เป็นมรดกโลกด้วย ป้อมซานติอาโกค่ะ เป็นป้อมที่อยู่ริมแม่น้ำพาสิกเลย เขาก็สร้างเอาไว้สมัยก่อนมันจะมีพวกโจรสลัดพวกอะไรที่มาทางน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ กลับมามะนิลาอีกรอบนึงแล้วค่ะ มารอบนี้มาพักที่นี่แหละ แบรนด์ไทยตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลย วันนี้เรามาเช็คอินที่นี่แหละค่ะ ก็คือ Dusit Thani Manila ค่ะ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยในย่านมากาติ รอบๆนี้แบบ โอ้โห office building โรงแรมห้างเพิงเต็มไปหมด มา เดี๋ยวตามเราไปเช็คอินกันอารามมากเลยข้างหลังเนอะเพราะว่าเหมือนคอนเซ็ปต์เขาเป็นเหมือนแบบดำทองอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความ luxury luxury นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไงไปนั้นเดี๋ยวไปดูมุมอื่นๆกันดีกว่าค่ะ ทิพยประกันภัย GoPro Thailand by Mentagram Oasis Spa Thailand สายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์ เรามาโรงแรมแบรนด์ไทยเนาะต่อให้แบบอยู่ในฟิลิปปินส์อะไรก็ตาม แต่ว่ามันจะมีmood ความเป็นแบบตกแต่งแบบไทยๆ แล้วตอนสายๆนี่เขาจะมีน้องมานั่งตีขิมอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่าเขามีห้องอาหารไทย มีสปา มีอะไรอย่างนี้ด้วย งั้นเดี๋ยวเราไปตามดูหน่อยว่า เป็นยังไงมุมอื่นๆเนาะ ชั้นล่างเนี่ยถัดจากตรงโถงล็อบบี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นห้องอาหารหลายห้องเลยอย่างห้องนี้นี่คึกคักมากเป็น all day dining ก็จะเป็น The Pantry ฝั่งนู้นเป็นอูมุ มีร้านอาหารญี่ปุ่นด้วย แต่ว่าเดี๋ยวไปสำรวจบรรยากาศตรงนี้กันค่ะ ที่ The Pantry เป็นโรงแรมที่อยู่ใจกลางเมืองนะคะ แต่ว่ามีบริเวณเขียวๆ อยู่ตรงกลางโรงแรมเลยค่ะ ย่านมากาติเนี่ยจะเป็นย่านธุรกิจ โรงแรม office building รอบๆเนี่ยนะก็จะเป็นย่านที่พวกนักท่องเที่ยวก็จะรู้กันว่าเออพักแถวนี้แบบปลอดภัย หมายถึงว่าแบบ safe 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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีมุมเมิมให้ช้อปปิ้งอะไรเงี้ยแต่ ตรงใจกลางโรงแรมเลยค่ะ ที่ห้อมล้อมไปด้วยตึกเนี่ยเนาะก็จะมีแบบเป็นสระน้ำเป็นสวน ซึ่งแบบ เห็นไหมลมเย็นสบายมุมนี้ อันนี้เชื่อมก็เป็นอูหมูนะคะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ ฝั่งนี้ก็เป็น The Pantry สวนก็จะอยู่ตรงกลางเลย มีปลา มีเป็ด มีอะไรอย่างนี้ อันนี้ค่ะเป็น เทวารันสปาเนาะเราปกติไปที่ไหนของดุสิตเนี่ยเราก็แบบไปลองใช้เทวารันสปา book ไว้แล้วเดี๋ยวมาดีกว่า mood ก็จะแบบมีความเป็นไทยๆเนี่ยดนตรีอีอออีออนี่แบบไทยมากๆเลยเหมือนอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย ดีฟิตค่ะก็จะเป็นจิมของดุสิตเนอะก็คือถ้าเราไปดุสิตทุกที่เนี่ยเขาจะมีดีฟิตอะไรอย่างเงี้ยก็ อันนี้เลยค่ะเปิดตั้งแต่7 โมงเช้าถึง4 ทุ่มเลยส่วนสระน้ำอยู่ตรงโน้นแต่ว่าข้างในอุปกรณ์เยอะมาก ห้องนี้จะเป็นห้องที่แบบมวยไทยเป็นห้องเรียนมวยเป็นห้องแบบ TRX อะไรอย่างเงี้ยค่ะอุปกรณ์ต่างๆมีบอลมีอะไรแล้วก็จะมีเหมือนแบบให้ยืดขายืดอะไรด้วยตรงเนี้ยเนาะถือว่าดีแต่เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ข้างนอกคือแบบแน่นตึบ เครื่องเล่นคือเยอะ มากๆเยอะ เหมือนกับเป็นแบบเหมือนเป็นโรงงานอะโรงงานผลิตเหงื่อโรงงานผลิตกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยคือแบบเห็นแบบ weight นี่คือปกติ weight มีแค่บูธนี้บูธเดียวไอ้นี่มีสอง sector อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าทำไว้สำหรับรองรับแขกจำนวนเยอะๆด้วยดังนั้นจึงเป็นจิมที่ใหญ่มาก ที่เชื่อมกับจิมเลยนะคะเดินผลักประตูออกมาก็จะเป็นโซนของสระน้ำซึ่งอันนี้อยู่บริเวณชั้น2คือทุกอย่างเลยสปาจิมสระว่ายน้ำอยู่บนชั้น2หมดเลยค่ะส่วนชั้น M ก็จะเป็นชั้นที่เป็นห้องประชุมอะไรเงี้ยเนาะแต่เรามองไปตึกรอบๆด้านนี้ ฉันเห็นแล้วเป้าหมายนี่ shopping mall อยู่ติดเลยจ้าใครมาก็สบายเลยถ้าใครชอบช็อปอะไรเงี้ยเนาะ เราจะขึ้นไปที่ดุสิตคลับเนี่ยนะคะมันจะอยู่บนชั้น17ค่ะแต่ว่าเขาจะพอมาถึงลิฟต์ตรงตัวสุดท้ายที่16เนี่ยต้องเดินขึ้นบันไดเอาแต่ถ้าใครไม่อยากเดินโน่นมีลิฟต์สามารถขึ้นลิฟต์กันได้ สวยงามค่ะสำหรับที่ ดุสิตคลับเนาะก็จะเป็นสิทธิพิเศษสำหรับแขกที่พักถ้าเกิดเลือกห้องที่อยู่ในโซนของดุสิตคลับเนี่ยจะมีสิทธิพิเศษมากมายค่ะคือเป็นต้นว่าคุณสามารถขึ้นมากินอาหารเช้าบนนี้ได้คือถ้าข้างล่างรู้สึกแบบชุลมุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะข้างบนก็เสิร์ฟตั้งแต่ 6:30 นไปจนถึง 10:30 นค่ะแต่ทั้งวันเนี่ยคุณสามารถมา enjoy บนนี้สั่งเครื่องดื่มแต่ถ้าเป็นช่วงเวลาปกติเนี่ยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สั่งไม่ได้นะคะแต่ว่ามีเครื่องดื่มทุกอย่างที่สามารถสั่งได้คือมานั่งชิลมานั่งทำงานมานั่ง hang out อะไรใดๆก็ตามแต่เมื่อไหร่ที่เป็น Happy Hour ช่วง 5:30 นถึงทุ่มครึ่งเนี่ยนะคะก็จะมีแอลกอฮอล์เสิร์ฟฟรีทุกอย่างเลยค่ะสามารถมีขนมมี snack มีอะไรเต็มเลยแต่ว่าทั้งวันเนี่ยถ้าใครจะมานั่งจิบกาแฟนั่งอะไรอย่างงี้สามารถได้เหมือนกันไปค่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกัน ไม่ได้มีสำหรับโซนนี้เท่านั้นนะคะ ที่มีเครื่องดื่มและอาหารแต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนแบบห้องสมุดนี้เข้ามาตรงนี้ อ๋อมุมนี้ชิลมากค่ะ ก็เป็นมุมที่ feel ไทยนะ เพราะว่าเห็นไหมเขาจะมีหนังสือของดุสิตมีการท่องเที่ยวสำหรับไทย หมายถึงแบบพวกแขกที่มาพักแล้วอยากจะหาข้อมูลการไปเที่ยวประเทศไทยมาสามารถมานั่งอ่านตรงนี้ได้ เพราะว่ามุมนี้เนี่ยในเวลาเดียวกันมันเหมือนเป็นแบบห้องสมุดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยที่สามารถมานั่งชิลมานั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ได้ค่ะ โอ้โห ถ้าเกิดว่าใครที่พักในห้องที่ได้สิทธิประโยชน์แบบดุสิตคลับนี้แบบว่าดีมากเลยค่ะ เพราะว่านอกจากจะนั่ง hang out chill drink ได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือยังมีสิทธิประโยชน์อีกเยอะแยะเลยค่ะ เป็นต้นว่าอยากจะ check out late อะไรเงี้ย ก็ได้ถึง4โมงเย็น ถ้าเป็นดุสิตคลับปุ๊บมาเช็คอินข้างบนเลยค่ะ ข้างบนตรงเนี่ยชั้น 16 ครึ่งต้องบอก16 ครึ่งนะ17อ่ะ ก็มาเช็คอินบนนี้ได้เลย มีผลไม้ มีแบบใครอยากจะให้รีดเสื้อหรืออะไรเงี้ยก็สามารถบอกได้ ก็มีบริการเพียบเลยค่ะ เป็นสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มเติมเข้ามานะทีนี้ถ้าสมมุติว่าคนมามะนิลาแล้วแบบจะมาพักที่นี่ประมาณ 20 นาที ถ้ารถไม่ติดนะคะ ถ้ารถไม่ติดเลยเนี่ยประมาณ 20 นาที แต่ถ้ารถติดก็ตัวใครตัวมันเนาะ เพราะมะนิลาเราต้องเผื่อไว้ก่อนเงี้ย หรือจะให้ทางโรงแรมแบบส่งรถไปรับอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถประสานงานจองล่วงหน้าอะไรต่างๆนานาได้หมดเลย location ก็อย่างที่บอกไป คือพักที่นี่เหมือนซื้อ location เพราะว่าอยู่ใน center อยู่ในจุดศูนย์กลางของมะนิลาเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าห้องที่นี่เขามี 500 ห้อง 7 room type ไปดูค่ะ เราดูแค่ 2 พอ 7 ไม่ไหว เดี๋ยวมาดู room type แรกกันค่ะ Club Premier Executive Suite ค่ะ เป็นตัวท็อปของที่นี่เลยใน 7 room type ทั้งหมด อันนี้ตัวท็อปที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เปิดเข้ามาเราก็จะสัมผัสได้ทันทีว่า elegance อะไรอย่างนี้เนาะ luxury หน่อย ก็มีภาพเขียน แล้วก็ mood ของห้องเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น earth สีแบบว่าเรียบๆแต่โก้ เข้ามาถึงนี่ปุ๊บก็จะมีโต๊ะทำงานนั่งนี้เลย เพราะว่าคนจะมาพักห้องนี้เนาะอาจจะมีงานการติดพันมา เพราะฉะนั้นฉันสามารถใช้ตรงมุมนี้ค่ะในการที่จะนั่งทำงานได้ ความเป็นดุสิตอะเนาะก็จะต้องมีสีม่วงๆนิดนึงอะก็จะดุสิตดุสิตอะไรอย่างเงี้ยสีม่วง มุมนี้จะเป็นเหมือนแบบนั่งชิลนั่งเล่นเป็นห้องแล้วก็มีผลไม้มีขนม ซึ่งเป็นเหมือนเป็น welcome fruit welcome dessert อะไรเงี้ยค่ะสำหรับแขก ส่วนมุมนู้นค่ะก็จะเป็นเหมือนมินิบาร์มี coffee machine อะไรตรงนี้ ห้องแบบนี้มันจะมีความเป็นสัดส่วนเนาะอย่างเช่นอันเนี้ยสามารถปิดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ให้มันเป็นสัดส่วนก็เลื่อนเข้ามาปิดได้ สไตล์ของดุสิตธานีอะเนาะก็จะมีแบบเนี่ยเป็นดอกบัวสีม่วงขาดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแล้วก็มี ชุดเครื่องนอนจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบมีคุณภาพก็จะมีติดเอาไว้นี่ถ้าอยากจะ save planet ก็คือเป็นเรื่องของชีทเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่สามารถวางไว้ได้ถ้าไม่อยากเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะคะความที่เป็นแบรนด์ไทยเนาะ เขาจะมีดุสิตขอบคุณการ์ด <laughs> ก็คืออยากเขียนความในใจอะไรก็เขียนไปเลยค่ะในดุสิตขอบคุณการ์ดเดี๋ยวนี้เนาะสมัยนี้นะเวลาใครอยากจะได้รู้ข้อมูลหรือ detail อะไรต่างๆนานาก็แค่สแกนอันนี้เนี่ยคุณก็จะรู้เลยว่าอ๋อ อยากจะได้นู่นนี่นั่นหรืออะไรอย่างนี้ก็สแกนไปตรงนี้ได้ตรงนี้ค่ะก็จะเห็นวิวในย่านมากาติได้เนาะนี่ ก็จะเห็นเลยว่าโอ้เราอยู่ใจกลางมะนิลาจริงๆตรงนี้ย่านธุรกิจ shopping mall อยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม SM นี้อยู่ติดนี้เลยค่ะสามารถเห็นไหมคะเดินข้ามสะพานปุ๊บไปช้อปปิ้งต่อได้เลยไปซะหน่อยดีไหมเนี่ยวันนี้ห้องเนี่ยมี2ประตูแล้วก็สามารถ connect กับ ห้องน้ำได้เลยเห็นไหมคะมีฝั่งนู้นด้วยแล้วก็ฝั่งนี้ด้วย3ประตูสิตรงนี้อีกประตูหนึ่งข้างทีวีเห็นไหมคะมี3ประตูนี่ตรงนี้เข้ามาได้ วางกระเป๋าเลยนะคะตรงนี้ และมาดูกันดีกว่าว่า ห้องที่นี่เขาจะมีอะไรให้บ้างนี่เตารีดบอร์ดเนาะแล้วก็ bathrobe แน่นอนค่ะแล้วก็ slipper safety box ค่ะก็จะมีให้แน่นอนอันนี้ ไดร์เป่าผมอยู่นี้นะคะซึ่งเป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่เราสามารถนั่งแต่งหน้าไดร์เป่าผมก็เสียบตรงนี้ได้เลยเนาะซึ่งในส่วนของ part ของห้องน้ำนี่ต้องบอกเลยค่ะว่าใหญ่มากๆเนื่องจากว่า มันเดินเชื่อมมาจากห้องนอนใช่ไหมคะเข้ามาปุ๊บถึงตรงนี้ก็จะ ซอกนี้ก็จะซ่อน bathtub เอาไว้อย่าเรียกว่าซ่อนเลยเพราะว่าเขาก็เป็นดีไซน์ของเขานะที่จะวาง bathtub อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วน sink ก็จะมีให้2 sink เลยนะคะเพราะว่าคนมาพักห้องนี้เนาะก็จะแบบว่าเนี่ยมีสตุ้งสตังนิดนึงก็ต้อง แบ่งกัน2 sink ค่ะไม่ต้องตีกันแล้วก็ shower กับห้องน้ำก็แยกกันเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้อง room type ที่เป็นตัว top เลยเนาะสำหรับของที่ Dusit Manila แต่อย่าลืมว่าเขามี500ห้อง7 room type เดี๋ยวเราไปดูอีก room type หนึ่งดีกว่า มาดูห้อง Club Premier Room กันบ้างค่ะอันนี้จะว่าเป็นแบบเป็นเหมือน standard ก็ได้แต่ standard ก็โอเคเลย layout ของเขาเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเราชอบอันนี้นะเล็กน้อยแต่ดีเช่นตรงเนี้ยบางทีเราแบบเนี่ยเข้ามาปุ๊บเราวางการ์ดไว้ตรงนี้วางแบบโทรศัพท์วางอะไรตรงเนี้ยมัน เวลาเราจะออกก็หยิบตรงนี้มันง่ายไงหรือว่าเนี่ยเช็คอีกทีเพราะมีกระจกอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเช็คความเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยด้านขวาเลยก็คือพอเข้ามาปุ๊บเป็นห้องน้ำเลย layout เขาวางเป็นอย่างนี้เลยเป็นห้องน้ำก็จะเป็น shower ห้องน้ำที่วางกระเป๋าอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วพอเข้ามาถึงปุ๊บก็จะอันนี้เลยก็จะเป็นเตียงนอนเลยอันนี้เนาะเป็นเตียงใหญ่เลยค่ะแล้วก็เก้าอี้นั่งให้แบบอ่านหนังสือดูทีวีหรือว่าแบบอยากจะชมวิวเมือง มะนิลาก็สามารถนั่งดูทอดสายตาตรงนี้ได้นะคะ ก็จะเห็นวิวตรงนี้เหมือนกัน โต๊ะทำงานค่ะ ก็จะมีให้ตรงนี้นี่ สามารถ นั่ง ทำงานอะไรไปตรงนี้ ต่อให้เป็น room type นี้เขาก็จะมีเป็น welcome ผลไม้ ขนมให้อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่ง อันนี้ดีทั้งหมดนี้ก็คือ Club Premier เนาะเป็นห้องที่แบบว่า standard ของเขาเลย แต่ว่าการตกแต่งหัวเตียงยังสวยงามเหมือนเดิมค่ะ ชุดเครื่องนอนอะไรคุณภาพก็ยังเหมือนเดิม แล้วก็เตียงใหญ่มากๆด้วยค่ะ
ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบายๆ แบบ Up to you Tip Up to Mile เริ่มต้น 4,900 บาทต่อปี โทรเลย 1736 หรือ tipinsure.com หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง อย่างที่รู้กันนะคะว่าการนี้เป็นคนที่เดินทางตลอดเวลา บางทีบินข้ามโซน พักผ่อนน้อย อายุก็เยอะขึ้นด้วย ใต้ตาคล้ำง่ายค่ะ วันนี้เลยลองเข้าไปปรึกษาเพื่อทำทรีทเมนต์ที่ The Skin Doctor สาขาเซ็นทรัลชิดลม หาง่ายค่ะ อยู่โซน Office Tower ชั้น 8 หลังจากได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำปรึกษาทุกปัญหาผิวละ ก็ได้รับคำแนะนำให้ทำ2อย่างค่ะ คือ RF Single โปรแกรมที่เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาใต้ตาคล้ำ มีถุงใต้ตา และมีรอยตีนกา ส่วนอีกโปรแกรมคือ V Lift Eye เหมาะกับคนที่มีปัญหาผิวรอบดวงตาหย่อนคล้อย มีรอยคล้ำ ทั้งสองโปรแกรมนี้หลังจากทำต่อเนื่อง ก็จะช่วยให้ผิวบริเวณรอบดวงตาสว่างกระจ่างใสขึ้น ผิวรอบดวงตาก็จะยกกระชับและแข็งแรงขึ้น ริ้วรอยเล็กๆ จะค่อยๆ จางหายไป ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการดูแลผิวรอบดวงตาหลังการรักษาด้วยนะคะ เพราะผิวของแต่ละคนมีปัญหาที่แตกต่างกัน เอาเป็นว่าใครที่มีปัญหาผิว สามารถปรึกษาได้ที่ The Skin Doctor สาขาใกล้บ้านท่านนะคะ หรือโทรมาที่ 02 696 1122 ผิวสวยสุขภาพดีเริ่มต้นที่ The Skin Doctor Talk เรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงทอง ร่วมกับทัวร์เอื้องหลวง ชวนออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันกับทริปสุดพิเศษตลอดทั้งปี 13-21 กุมภาพันธ์ บินตรงกับการบินไทยไปเจดดาสำรวจซาอุดิอาระเบียที่เพิ่งเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปชื่นชมกัน มีนาคมไปสัมผัสประเทศ 2 อารยธรรม 3 ทะเลที่ตุรกี นี่จะเป็นตุรกีเวอร์ชั่นใหม่ๆที่หลายคนอาจยังไม่เคยรู้จักมาก่อน มิถุนาไปดื่มด่ำความคลาสสิกที่โปรตุเกส ประเทศที่มีทั้งธรรมชาติและวัฒนธรรมที่งดงามรอทุกคนให้ไปค้นหา ตุลาคม ตื่นตาตื่นใจไปกับใบไม้เปลี่ยนสีที่โดโลไมต์ประเทศอิตาลี เที่ยวชมเมืองเจ้าเสน่ห์อย่างเวนิส และปิดท้ายด้วยการช้อปปิ้งกันที่มิลาน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 451194 หรือ add ไลน์ roh.tg สงกรานต์นี้ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน talk เรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงทอง ร่วมกับ Get Awaycation ชวนคุณออกเดินทางไปเที่ยวประเทศโปแลนด์ด้วยกันค่ะ 7-18 เมษายน เที่ยวเจาะลึกทั่วโปแลนด์มากกว่า 10 เมือง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 083-009-0212 หรือ 081-426-1414 หรือ Line @getawaycation Talk เรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงทอง ร่วมกับ Always Vacation บริษัทผู้ชำนาญการเส้นทางนิวซีแลนด์ ชวนคุณไปสัมผัสนิวซีแลนด์ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ช่วงเดือนกันยายน อากาศกำลังสบาย เจาะลึกเกาะใต้แบบเต็มอิ่ม สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 085-149-3941 Talk เรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกัน ในประเทศสุด exotic 29 เมษายนถึง 10 พฤษภา ไปสำรวจดินแดนแห่งผืนทรายจรดทะเลด้วยกันที่แอลจีเรีย อีกหนึ่งประเทศเจ้าเสน่ห์บนทวีปแอฟริกาเหนือ มิถุนาร่วมสำรวจ 2 ประเทศ exotic ในเอเชียกลางอย่างเติร์กเมนิสถานและทาจิกิสถานด้วยกัน สิงหาคมไปดูสัตว์นับล้านตัวในฤดูกาลสัตว์อพยพที่เคนยาและแทนซาเนีย ตื่นตาตื่นใจไปกับสัตว์นานาชนิด รวมถึงตามล่าหา Big Five ด้วยกัน ตุลาคมไปชมใบไม้เปลี่ยนสีที่แคนาดาด้วยกัน ปิดท้ายเดือนพฤศจิกายน บินไกลไปเม็กซิโกและคิวบา 2 ประเทศสุด exotic ในแถบทะเลแคริบเบียน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0843166132 หรือ add ไลน์ Go Together Travel ทิพยประกันภัย GoPro Thailand by Mentagram Oasis Spa Thailand สายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์
มามะนิลาทั้งทีเนอะจะอยู่แต่ในโรงแรมก็ใช่ที่ค่ะ ก็ใครที่พักที่ Dusit Thani Manila เนี่ยนะคะแล้วอยากจะออกมา explore ในเมืองเนี่ยก็สามารถมาได้ เขาก็จะมีจัดรถให้หรือว่าจะเป็นจอยกับทัวร์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ค่ะ ก็จากโรงแรมเนาะเรานั่งรถโรงแรมมาประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็มาถึงตรงนี้จุดที่เป็นเหมือนกับ center ของเมืองอีกจุดหนึ่งแต่เป็นพวกเมืองเก่านะจุดนี้ก็จะมีนี่เราจุดเริ่มต้นอยู่ที่มหาวิหารค่ะของมะนิลาซึ่งอยู่ข้างหลังเราเนาะเป็นเหมือนแบบจุดเริ่มต้นที่จะย้อนอดีตของมะนิลาย้อนอดีตของฟิลิปปินส์ที่สเปนเคยปกครองที่นี่อยู่ข้างในเนี่ยก็จะมีหย่อมย่านที่สเปนเคยใช้บัญชาการเคยใช้เป็นศูนย์บัญชาการทุกเรื่องเลยค่ะอยู่ข้างหลังนี้ Intramuros ค่ะเดี๋ยวเราเดินถัดเข้าไปข้างในนู้นเลย
Continues.
มุมหนึ่งใน Intramuros นะคะที่ถือว่าเป็น hotspot เลยค่ะ ก็คือโบสถ์ซานออกุสตินเนาะ ก็เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่เป็นมรดกโลกด้วยค่ะอันนี้ถือว่าเป็นโบสถ์ที่เลอค่ามากๆ เมื่อกี้เข้าไปข้างในเนาะแล้วเป็นแบบโป๊ะพอดีไม่เคยมาแล้วตรงที่มีช่วงงานแต่งงาน คือ เหมือนแบบบ่าวสาวฟิลิปปินส์เนี่ยถ้าใครมาแต่งงานที่นี่เนี่ยเขาต้องจองนานมากๆ แล้วก็น่าจะจ่ายแพงเหมือนกันเพราะว่าโบสถ์ข้างในคือเก่าแก่มากแล้วเป็นโบสถ์เดียวที่ไม่โดนทำลายในช่วงสงครามค่ะ เพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะแบบเลอค่ามาก มันจะมี part ที่เป็นเหมือน museum ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นโบสถ์ที่สำคัญของที่อยู่ในเขต Intramuros นะ สวยงามค่ะ ต้องมาต้องมา ในย่าน Intramuros นี่ก็แบบน่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าถ้าเดินตามซอกแซกตามตอกซอกซอยอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นเลยว่าเขาเป็นบ้านเก่าคำว่า casa เป็นบ้านเนาะบ้านเก่าที่สมัยที่สเปนเข้ามาปกครองค่ะ ก็ใช้บริเวณนี้เป็นที่เหมือนเป็นที่บัญชาการทางทหารทางต่างๆนานา ก็คือเหมือนเป็นที่อยู่ของพวกสเปนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบ้านแต่ละหลังก็จะเก่าแก่มาก แต่ทุกวันนี้ก็ดัดแปลงไปหมดแล้วนะคะ อย่างข้างหลังเนี้ยก็จะเป็นร้านเช่าจักรยาน ที่รู้เพราะว่าเราเคยมาเช่าจักรยานตรงนี้เนาะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารรอบๆเลยค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวมาแล้วก็แบบว่ามา hang out ได้อย่างเงี้ย ก็เป็นร้านขายของขายขนมขายไอติมอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย ถ้ามาถึง Intramuros นะคะ สถานที่หนึ่งที่เราไม่มาไม่ได้เลยก็คือที่ป้อมซานติอาโกค่ะ เป็นป้อมที่อยู่ริมแม่น้ำพาสิกเลย เขาก็สร้างเอาไว้สมัยก่อนมันจะมีพวกโจรสลัดพวกอะไรที่มาทางน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ป้อมนี้ก็จะเอาไว้คอยปกป้องดูแล ส่วนของเมือง ซึ่งข้างในเนี้ยเคยถูกทำหน้าที่หลายอย่างมาก เป็นอย่างแม้กระทั่งแบบคุก เป็นที่เก็บอาวุธสงคราม เป็นที่คุมขังนักโทษ โอ้มาถึงดุสิตธานีทั้งทีนะคะ ต่อให้เป็นมะนิลาก็เถอะ แต่ว่าเราต้องลองสปาค่ะ เขามีเทวารันสปา โอ้โห เมนูเพียบเหมือนทุกที่เลยเนาะมีทั้งอายุรเวทนวดตัวนวดหน้า นวดแบบ Swedish นวดแบบนวดไทย มีทุกอย่างเลย ต้องมาเลือกดูเมนูเอาเองเนาะที่นี่เขาก็จะเปิดนี่เนี่ยเราน่าจะเป็นชุดสุดท้ายของวันแล้วค่ะ น่าจะเปิดถึง 3-4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห นี่ชาขิง เดี๋ยววันนี้เราจะไปลอง Swedish Massage กัน เรายังไม่เคยลองนะ Swedish แต่ว่าวันนี้พอดี therapist เขาจะสะดวกเป็นSwedish ไง ก็เลยเดี๋ยวลองซะหน่อย ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะ พูดเลยค่ะว่ามื้อนี้เลิศแน่นอน เรามาที่ดุสิตธานีทุกที่เนี่ยนะคะเขาต้องมีเบญจรงค์ที่มะนิลาก็เหมือนกันค่ะ ดุสิตธานีมะนิลาก็มีเบญจรงค์เหมือนกัน เมนูของเบญจรงค์ที่นี่เนี่ยเขาจะมีเมนูอะไรแนะนำนี่เลยถามคนนี้เลยเราอยู่กับเชฟจ๋าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะ เมนูข้างหน้าเราคือเมนูที่เชฟจ๋าแนะนำ
จะเป็นเมนูที่แขกมาก็จะสั่งเป็น basic ที่นี่เลยที่แบบเกือบทุกโต๊ะที่จะสั่งแบบนี้ใช่
จริงเหรอ เรียกว่าเมนูขายดีเอาเริ่มจากเมนูอะไรก่อนดีอะคะ
ใช่ ก็จะมีตัว appetizer ตรงนู้นนะคะเป็นตัวนู้น
อันนี้ อ๋ออันนู้นอันนู้นอ่ะอันนู้น
ก็จะเป็นทอดมันกุ้ง
ข้าวมันกุ้ง
ทอดมันกุ้งที่นี่เราจะใช้กุ้งล้วนเลยจะผสมแค่กระเทียมแล้วก็รากผักชีพริกไทย
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทอดกับเกล็ดขนมปัง
อื ม อืม
ใช่เพราะมันจะเป็นแบบเนื้อกุ้งแท้ๆเลย
อืม
ล้วนๆเลยทั้งหมดเลย
โอ
ค่ะแล้วก็จะเสิร์ฟกับ
้
น้ำจิ้มน้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มพริกหวาน
ค่ะ
ก็จะทำเองเหมือน
อืม
คล้ายกับน้ำจิ้มไก่ก็ถัดมาก็จะเป็นสลัดก็จะ
อันนี้เนาะอันนี้เนาะ ค่ะ
ขายดีก็คือยำส้มโอคนที่นี่จะชอบกินยำส้มโอ
ยำส้มโอ นี่เราต้องชิมเลย
ส้มโอที่นี่จะเป็นเปรี้ยวๆอมหวานใช่
อืม รสแบบ
เปรี้ยว
ไม่ส้มโอไงแล้วแบบโอเคมากเลยอ่ะมีอะไรต่อนะคะ
ใช่ ก็จะมีต้มยำกุ้ง
อืม
ต้มยำกุ้งที่นี่ก็จะใช้เป็นกุ้งลายเสือ
กุ้งลายเสือแต่เขาอยู่กับทะเลอะเนาะฟิลิปปินส์อยู่กับทะเลก็จะนี่กุ้งเห็นเห็นแบบว่าเดี๋ยวพี่การขอลองชิมซดน้ำกับเห็ดนี่อ่ะคนฟิลิปปินส์ก็ชอบต้มยำกุ้งเหรอ
ใช่แต่ว่าเขาจะเป็นแบบว่าไม่เผ็ด ที่นี่เขาจะไม่กินเผ็ด
อืมไม่เผ็ด
แต่ว่าถ้าเกิดคนไทยมาเราก็จะสั่งได้ว่าเอารสชาติไทยนะอะไรเงี้ย
อืม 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 โอเค เราผ่านไปแล้วอันนี้
ก็จะมีแกงเขียวหวานเนื้อตัวนี้เราจะใช้เป็นซี่โครง
ฝากตักให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้
ขอบคุณค่ะ
เป็นชิ้นใหญ่ ต้องทานกับ
เขาให้กินกับข้าวเนอะทางนี้เพียวๆทางนี้เป็นคนชอบอะไรเพียวๆ อันเนี้ย
ละลาย
มันเด็ดยังไงเขาถึงสั่งกันแบบว่า
ตัวนี้เราจะแบบตุ๋นแบบนานค่ะจนเปื่อย
เฮ้ยจริงๆนี่ดู
เราจะใช้วิธีการแบบว่าหมักกับ ตัวแกงเขียวหวาน
อืม
พริกแกงเขียวหวานก่อนแล้วก็ไปย่างย่างเสร็จแล้วก็จะไปอบ
โหกรรมวิธี
ใช่อบกับซอส ค่ะเขาจะมีความแบบว่าเนื้อแน่นใช่ไหมคะแล้วเวลาเราอบมันก็จะแบบ ให้เนื้อมันแบบละลายเป็นแบบซอส
อันนี้ต้องสั่งนะทุกคนฉันพูดเลยอร่อยมากๆอันเนี้ยหรือเราเป็นคนชอบ พี่การเป็นคนชอบแกงเขียวหวานอยู่แล้ว
แกง
อ่ะ
ต่อไปก็จะเป็นตัวผัดไทย
อืม อืม
ผัดไทยที่นี่เราจะใช้เป็นเส้นเล็ก
เป็นสไตล์ของเราเหรอหรือ
ใช่เพราะว่าปกติที่นี่จะแบบว่าหาเส้นยากแล้วทีนี้ก็แบบว่าถ้าเส้นใหญ่ปุ๊บอะเคยทำแล้ว
ฟิลิปปินส์ก็หาเส้นยากเหรอ
ใช่ ถ้าเกิดแบบว่าตัวเนี้ยถ้าเราเส้นใหญ่น้ำซอสมันก็ไม่ค่อยเข้าซึมก็แบบลองมาลองหลายหลายหลายเส้นมาแล้วก็มาลงที่ตัวนี้
อื ม อุ้ยเหมือนกินที่ไทยเลยอ่ะ
ที่เป็นเส้นเล็กใช่เส้น
<laughs> อร่อยกว่าไทยอีกอ่ะ
ถ้าเกิดสั่งรสชาติถ้าเกิดสั่งปกติอย่างเงี้ยจะมีรสชาติเผ็ดนิดๆอยู่ข้างใน
อืม อืมเหมือนปรุงมาให้
แต่ส่วนใหญ่เราจะมีสองซอสที่แบบเผ็ดกับไม่เผ็ด
อืม อันนี้เผ็ดหรือไม่เผ็ด
อันนี้ก็จะมีความเผ็ดนิดนึง
นิดนึงนิดนึงแต่อร่อยแต่อร่อยอันนี้ที่เชฟจ๋าคัดมาคือเฉพาะเมนูขายดีนะคะในเมนูอ่ะยังมีอีกตึ้มเลยพูดถึงเบญจรงค์ที่นี่หน่อยว่าเปิดทุกวันไหมกี่โมงให้บริการมื้อไหนบ้าง
นิดนึงนิดนึง เยอะใช่ เราเปิดทุกวันแต่ว่าปิดวันจันทร์ทุกวันจันทร์เราจะปิด
ค่ะ อืม
เปิดจะช่วง11โมงครึ่งถึงบ่าย2ครึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วก็ตอนเย็นก็จะเป็น5โมงครึ่งถึง4ทุ่มแต่ว่าเราจะมีเมนูบาร์จนถึงเที่ยงคืน
5 โมง อื
แต่ถ้าเกิดเป็นวันเสาร์อาทิตย์เราจะเปิดถึงบ่ายสอง
ม อืม อืมแต่พูดเลยคนที่นี่ให้ความนิยมมากอ่ะดูสิแบบ นี่เรานั่งในห้องนั้นนะข้างนอกนี่แบบว่าคนแน่นหนาแน่นมากๆก็ อาจจะต้องจองก่อนอะไรเงี้ยเนาะใช่ไหมจองโต๊ะก่อนเพราะแลดูคน
ใช่ โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์
งั้นเดี๋ยววันนี้พี่การลุยแล้วนะนี่เตรียมพุงมาแล้วขอบคุณเชฟจ๋ามากค่ะ
ได้
เอาเป็นว่าใครที่มาเที่ยวมะนิลานะคะเราแบบว่า อยากจะตามรอย Awaycation ค่ะก็เรียนเชิญนะคะที่ ดุสิตธานีมะนิลาค่ะเราก็เหมือนเป็นแฟนมันดุสิตธานีตามไปทุกที่เลยนะนี่ได้ข่าวว่าเขามีที่เปิดที่กาฐมาณฑุเดี๋ยวว่าจะหาโอกาสไปอยู่ค่ะก็เอาเป็นว่าแต่ยังไม่มีนะเพราะว่า ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยดุสิตธานีมีเยอะมาก มีที่เซบูด้วยค่ะซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปที่เซบูด้วย จริงๆมีที่ดาวาวด้วย แต่เที่ยวนี้เราไม่ได้ไปที่ดาวาว ดาวาวก็มี2 property ก็เอาเป็นว่าถ้าใครมีโอกาสแวะมามะนิลาจะมาเที่ยวมาประชุมมาไปดำน้ำต่อแต่คุณต้องแวะมะนิลาอีกแล้วก็ลองดูค่ะ เป็น property ที่แบรนด์ไทยๆ feel ไทยๆนะ ก็ถ้าใครคุ้นเคยอยู่แล้วกับดุสิตธานีก็น่าจะถูกใจค่ะ เป็น prop ที่ใหญ่มากอยู่ใจกลางเมืองเลย มาจากสนามบินก็ประมาณ 20 นาทีค่ะ โดยประมาณง่ายดายสำหรับคนที่ จะมาพักเนอะแล้วก็ถ้ามาปุ๊บ อย่าลืมเบญจรงค์เบญจรงค์ควบคุมน้ำหนักนิดนึงนะ เพราะว่าอร่อยทุกอย่าง <laughs> อร่อยทุกอย่างเลยค่ะเบญจรงค์เนาะรวมถึงไปลองที่เทวรันสปาด้วยนะคะ ถ้าเกิดไปเดินเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยก็แวะไปนวดกับเขาหน่อย เขาก็จะแบบว่าได้มาตรฐานของสปาของเทวรันอยู่แล้วเนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครไปอยากจะออกมา explore ในเมืองในมะนิลาอะไรอย่างงี้ก็มาแบบที่เรามาได้ เขาจัดรถได้หรือจะให้ไปจอยทัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ แต่ว่า Awaycation ก็ยังอยู่ที่ฟิลิปปินส์ค่ะ แต่ว่าจะไปที่ไหนต่อต้องตามเราไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ